สองฝั่งอ่ะ ตอนนี้คนเรา
หมดแล้วดูแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรแล้วนี่
เฮ้ย NPC node ตรงนี้อยู่ไหนเนี่ยใครปิง NPC node ให้หน่อยดิแม่งเกิดไกลอยู่ไหนไม่ได้เปิด node ตรงนี้เนี่ย
โอ้ยเฮ้ยทำไมมันอันติพร้อมควงได้วะแรงมันเร็วจังวะ
NPC node มันเป็นในนั่นตะเลิฟเป็นก้อนโคลนอ่ะ
อยู่ข้างท้ายของหนวดสีแดงอ่ะ
มาแวว
น็อตมาหน่อยแล้ว
กำลังไป
มาแล้ว
เมืองไหนไม่รู้
วอลคิลี่มึงถึกจังวะ
ชาพิออนเมืองชาพิออนไฮเดียวชาแนลไฮเดียวนะไฮเดียวหนึ่ง
เดี๋ยว
บอส
อีเหมียวมาแล้วเหมียวเอาผมแล้ว
ผมอยู่วาเลนเซีย
เรียบร้อยกู
แม่งคนละมุม
ลุมมันลุมมัน
โอ้
กูนี่ว่าเหมียวเดี๋ยวกูเฮ้ยออฟ
นี่มันไม่ได้เปิดโปรใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่ง
เราปีนตรงนี้ดีกว่าออฟเราปีนตรงนี้ดีกว่า
ไก่เกลือยี่หมา
โอ้ยเงี้ยมา
มันโดนแทงได้
ฆ่าได้ตัวไม่โคตรไก่เลย
ลองเหรอ
เออ
เดี๋ยวลองดิ
นึงบอกมันรอเลยเดี๋ยวเทพไป
แล้วไม่เคลียร์แล้วไม่เหมียวไอ้เหมียวอยู่ไหน
นี่เหมียวอยู่กับตองเนี่ยอีเหมียวอ่อนไหมตอนเนี้ย
ของมันแตก
มันก็ยังแข็งแรง
โปนะอีเหมียวอ่ะ
เฮ้ยเราตอบได้วะออฟ
เหมียวอยู่ทางขวา
ต้องล่อมาเล่นฝั่งเนี้ยเดี๋ยวไปปีบ้านหลังนู้นดีกว่า
ล้มละนีละนาดมึงทั้งล้มทั้งอะไรไอ้เหี้ย
พี่เลิฟมึงไม่หลุดเหรอ
ไม่หลุดไม่หลุด
พี่ยังมีฮิวป่ะ
ปาร์ตี้อยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยกูได้ถังกูได้ยืมมาถังเบียร์ว่ะ
ผู้ตายเลยเป็นไอ้เหี้ยมายืนข้างพี่เอี้ยงพี่เอี้ยงไม่เป็นไร
ฆ่าเหมียวขอฆ่าเหมียวก่อนโอ้ย
ปาร์ตี้จะได้เผาใครยังไม่มีตี้ชาติสองมาคนนึง
นี่ออฟ
เฮ้ยเดี๋ยว
ดู
มันเกาหลีพิมพ์ว่า what where it does proclaim คืออะไรวะ proclaim
เหมียวเหมียวเหมียว
หมดปะ
เนี่ยคราวนี้มันแปลว่าอะไรวะมันบอก where it does proclaim
ว้าเหมียว
อะไรพี่
ปาร์ตี้แล้วก็ปิงกันเลย
ผมปิงให้มันแล้ว
โปรเคมเอ้ยไอ้เชี่ยพามาเอากูไม่ได้กินกูหรอก
อะไรคือ
มันหมายถึงไอ้พวกใช้โปรหรือเปล่าไอ้พวกที่แบบ
โปรเค
มันเรียกพวกนั้นว่าโปรแกรมด้วย
อาจจะชื่อโปรแกรมก็เป็นได้
อีพัมมันเอ้ยไม่ใช่อีพัมเอ็นมันหิวผมอะเรียบร้อยกูโดนแล้วอีเมียวอัดกูแล้ว
เฮ้ยทอมคูดขวามือสุดใช่ไหม
อะไร
ยุ่งกับทอมกูยุ่งกับทอมกู
อยู่ละ
เยี่ยมโอ้กูโดนแล้วโอ้สองสามตัว
เมื่อกี้มันวาร์ปไปข้างหน้าต้องจับหมูอยู่เว้ยแล้วก็มันก็วิ่งมาอยู่ข้างหลังเฉยเลยงงเลยสัตว์
หิวกู เมียว
เหมือนตัวเหมือนว่า
เหมียวมัน
เยี่ยมเยี่ยมเลยวะ
เหมียวอยู่ใกล้ๆแหละมันหิวผมอะ
มันแตกหมดแล้วเปล่า
เหมียวน่ะ
ใครเข้าใจมั่งมาบอกว่า
เหมียวใส่ชุดพรางมั้งเนี่ย
มันเขียนว่า
เหมียวใส่ชุดพังเอ้ยไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
พี่ก็บอกไปเลยมันเข้าใจแปลว่าอะไรบอกไปเลย
วัดจูมินบอกงี้เนี่ย
เออแปลบอกไปเลยบอกไม่เข้าใจ
โดนเสียบข้างหลัง
โอ้ว่ะ รัว
มันเขียนว่า
เอ้ยมันหนีไปแล้วอะ
Proclamation
Location หรือว่า location หมอป่ะ
อยากล้างเหนียวอ่ะ
โอ้ยแม่งทำเต็มเลยกูยิงโดนหัวเนี่ย ดีมาก ทั้งซอทั้งพัม เอ้ไม่ใช่พัม คุโนเออ
กี้มึงเล่นกูไว้เยอะมึง
แดดหนีออกไปข้างๆหมดแล้ว เฮ้ยพบโดนซ้อนพบหน่อยออฟ ตายไหม ตายไหม
คนหนีมีคนหนี
ไหนเข้าดิ
เป็นหน่วยต่อเลือดให้
นินจาแม่งรัวแบบแปลกไปทำไอ้คุโนะ
คุโนะโดนมันเล็งตาย
โคตรรัว
คนมาเริ่มหาย
อะไรวะ
กราบครับ
กลับไปเปิดวอลหรือเปล่าไอ้กลับไปเปิดโปรอยู่ป่ะเห็นมา
เนี่ย ไปหมดแล้ว
ปิดไปเปิดโปรอยู่ไหม
แล้วแต่ เหลี่ยมละ เหลี่ยมเป็นเหลี่ยม
พี่ตั้ม
มัน
มีคนในอยู่ในรัดไว้เฮีย
เกมโคตรกากเลย
ยิงไม่ได้นะดัดรีวิวตอนคอแล้วมันแบบมีคนในอยู่เปล่าไอ้เหี้ยแบบเพื่อนมันอะไรเงี้ย
ไม่กากจังเลยไว้เหี้ย
ช่องส้ม
ก่อนนี่โคตรโหดเลย
มันไม่รับ
อยู่บกโคตรกากเลย
ยาหมด
เอ้ยหมอซ้อนเดี๋ยวหมอซ้อนเร็วทำ
โดนซอย
เฮ้ยตะกี้มันเปิดวอล
ดักมาแล้วดักมาแล้ว
เห็น
ดักเปิดวอลยัง
เฮ้ยไปช่วยพี่ทอมหน่อยพี่ทอม
ดักเปิดวอลแล้วใช่ไหมเปิดปุ๊บแม่งหนีเลย
โอ้ยโดน
แม่งหนีเลย
ดักมันเปิดแนวนี้ใช่ไหม
โคตรเหี้ย
มันหนีแล้วเหรอกูจ่ามาไอ้ชัน
เฮ้ยไม่เปิดวอลปุ๊บมันหนีหมดเลยดูดิ
บอลได้ไง
ผมมาจากวาเลนเซียนะเนี่ย
โอ้คุยมันบอกไอ้ดัก
ไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยไปไหนหมดแล้ววะ
ไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ไปไหนหมดแล้ววะ
ไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
คุโนแม่งก็
เหลือแต่เอ็มไฟดูดิชื่อแอชหายหมดแล้วอ่ะ
โถ่
ดูบอโจนี่โคตรห้าวเลยแม่ง
โอ้โคตรคุย
ถูกนี่
วิ่งใหญ่
ช่องส้มหน่อยดิช่องส้มหน่อยดิ แอดอะช่องส้มหน่อยดิ
ใครอยากเปิดแดงห้า ไปบินกันเนี่ย
โอ้ยลุงเหนียวตัวสีแดงตกใจ
ขอบคุณไปด้วยพี่
แล้วไอ้ใครที่มันแบบใส่ชุดพรางนี่คือใครวะเนี่ย
มันแดดไปไหนวะเนี่ย
มึงเปิดแดงทำไมเนี่ยมึงเปิดแดงทำไม
เฮ้ยพี่ไป
เอาพวกเดียวกัน
เอาเหรอ
เปิดแทงข้าวไปเมื่อกี้นี่
ต้องให้แซง
โถ่เฮ้ยเราก็นึกว่าพวกมัน
ติงตายเดียว
เกือบตายดีกดวีทันเมื่อกี้
ไม่มี
เวลาเปิดแดงไหม
เวลาเปิดแดงทำไมอ่ะ
ใช่
เวลาเปิดแดง
หมดแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกูว่าเข้าไปตวัดดาบแล้วอย่างดี ไหนวะ
เฮ้ย
พี่น้องตัวเราไปอ่ะ
ถ่ายรูปหน่อยไหมถ่ายรูปหน่อยไหม
thank you แอชกันหน่อยเอ้ย
อ้าวไปแล้วเหรอ
มีคนนึงมีคนนึง
thank you เลยเอ้ยขอบคุณกิวดัตหน่อย
ขอบคุณ
มันร้องไห้เลยเนี่ย
นัดมาพอดี
thank you เขาหน่อย thank you เขาหน่อยเขาใส่มา เขาเปิดให้แล้วอ่ะแต่ว่า แม่งไปหมดแล้วเปิดปุ๊บหายเลยเฮีย